มองเห็นไอหมอกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับ ว่าชาวบ้านเขาวันนี้เขาได้ปลาอะไร ที่ผมมองเห็นนี่ เป็นประมง เป็นประมงพื้นบ้านนะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านที่บริเวณริมน้ำโขง ได้ปลายังล่ะมื้อเนี่ย
ปลากด ปลาเคิง
บ่ มาแต่จักโมงเนี่ย
มาแต่ 6 โมง
ใช่ผมเบิ่งนี่ อ๋อ ปลาแค่บ่
เออ ปลาแค่กับปลากด
เออ เอา กลับแล้วแม่นบ่เนี่ย
ครับ เดี๋ยวเบิ่งอันยาม
เออ เออ เอา ครับ ครับ นี่ครับ วิถีชีวิตชาวบ้าน อุปกรณ์ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ แต่ก็คงใส่ไว้แต่เมื่อวานละ แล้วก็ตอนเช้า ก่อนจะออกไปทำไร่ทำนาครับ ชาวบ้านก็จะมาดูว่า มันเป็นไซหรือมันเป็นอะไรสักอย่าง ไม่ใช่ไซหรอกครับ มันเขาเรียกว่าตุ่มหรือจั่นนี่แหละ ฝั่งนู้นก็คือ สปป.ลาวนะครับ ก็จะกำลังก่อสร้างถนนขาวๆ ไกลๆ นั่นก็เป็นรถที่วิ่งอยู่บนถนนที่ฝั่งนู้น หมอกนี่ก็จะมาเป็นระลอกครับ ก็ลอยไหลเอื่อยๆ มาเรื่อยๆ นะครับ ธรรมชาติก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ถึงแม้ว่า หลายๆ อย่างจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังสวยงามอยู่ ผมจะลองเดินย้อนกลับไปดู คุณพี่ที่จับปลานะครับ ว่าวันนี้เขาจะได้ปลาอะไร แค่บ่ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังก่อ ตุ่มบ่หรือจั่น
ลอบ
ฮะ
ลอบ
หยังก่อ
ลอบ ลอบ
ลบบ่
ลอบ
ลอบ อ๋อ มีปลาอยู่หนึ่งตัวนะครับ วันนี้ก็รวมแล้วก็หลายตัวเหมือนกัน ครับวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ โอ้โหปลาสดๆเลยนะครับ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าคือลบนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูสายหมอกนะครับ หมอกฟรุ้งๆนะฮะ ครับ โอเคนะครับ